สวัสดีครับทุกคนพบช่อง Mickeymix Time นะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาทำคลิปรีวิวของเฟี้ยวกันนะฮะทุกคน โดยของที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้นะครับ ก็เป็นขนมที่อร่อยมากๆ แล้วก็ตำนานอีกแบรนด์หนึ่ง แล้วก็ตอนเนี้ยเขา X กับ BLACKPINK อ่า ทุกคนน่าจะเดาไม่ยากแหละ นั่นก็คือเจ้านี่ OREO BLACKPINK นั่นเองครับทุกคน นี่ สวยจัด โดยในเนี่ยมันจะมีการ์ดแถม เป็นการ์ดของสี่สาว BLACKPINK นะฮะ เรามาดูกันว่าเราจะได้อะไรนะฮะ
Okay.
งั้นไม่ต้องเสียเวลากันมากมาย ไปรับชมกันเลยดีกว่า ไป โอเคครับทุกคน งั้นก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า นี่
Okay.
เจ้าตัวเนี่ย ราคาเท่าไหร่นะ
ห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้าอ่ะ เออ นั่นแหละ ก็จะมี Exclusive Card หนึ่งใบใช่ไหม อืม งั้นเรามาแกะกันเลย กับไอ้เจ้ากรรไกรในทุกคลิป
Okay.
<laughs> ตัดโดนการ์ดก็ดีไหม นี่นะฮะ ข้างในมันก็จะเป็นเนี่ย OREO เอาว่ะ เรามาลุ้นกันเลยดีกว่าว่าเราจะได้อะไร นี่
Okay.
อ่ะ ผมยังไม่รู้ว่าได้ใคร เอาเลยนะ หนึ่ง สอง สาม หงุยได้เจนี่อะฮะ น้องๆ นี่ เจนี่แบล็คพิงค์ ยายเกี๊ยวของเรา นี่ แล้วก็นี่ OREO BLACKPINK มีกี่ซองวะ สาม หก เก้า อยู่เก้าซองกับเจนี่นะฮะ อ่า เราจะมาลองกินขนมมันด้วย เหมือนกับทุกคลิป เพราะว่าเราหิวนะฮะทุกคน <laughs> มา เอาจริงผมก็เคยกินแล้วแหละ แต่ว่าผมอะอยากมาเปิดการ์ดเนี่ยแหละ อยากรู้ว่ามันจะได้พี่จีซูหรือเปล่า เพราะผมเป็นเมนพี่จีซู เธอเป็นเมนใคร
เขาเมนพี่จีซูเธอเมนโรเซ่ไม่ใช่เหรอ
ผมเป็นพี่จีซูแล้ว แต่เป็นเมนใครเขาชอบทุกคนแหละ อืม หอมหน่อย อืม อร่อยดีนะ เฟี้ยวเลย แต่ชอบ original มากกว่า <laughs> ก็คลิปนี้แค่นี้แหละ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กับผมช่อง Mix Mix Time นะครับผม ไว้เจอกันคลิปต่อต่อไปนะฮะ
Okay.
บ๊ายบาย see you นี่ วาย ทู เค